Explanation บางครั้งไม่ต้องการเป็นลักษณะของการแก้ไขอะไรให้แต่ว่าต้องการคำอธิบายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเป็นการก็เป็นการตำหนิอีกแบบหนึ่งถึงความผิดพลาดซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากตัวอย่างแล้วกันนะครับ Expression Can you tell me why คุณบอกผมได้ไหมว่าทำไมทำไมอะไรครับ The computer works so slowly นะทำคุณบอกว่าทำไมคอมพิวเตอร์มันทำงานช้าจังเลยนะครับ I don't understand why ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไม Can you explain why บอกผมได้ไหมว่าทำไม อธิบายได้ไหม Why is it that ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น หรือ How come มันเป็นไปได้อย่างไรนะครับ ทางขวาเหมือนกันครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับทำไมคอมพิวเตอร์ทำงานช้า There is so limited disk storage ทำไมถึงมีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลน้อยเหลือเกิน หรือ The guarantee of this device is just only 3 months นะครับทำไมประกันของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้จึงแค่ 3 เดือน หรือ Your product comes with some scratches นะครับ ผลิตภัณฑ์ของคุณมันมาถึงผมพร้อมกับรอยขีดข่วนนะครับ scratches Some parts of your device are made in Taiwan นะครับอะไหล่บางส่วนของคุณถูกผลิตมาจากประเทศไต้หวันนะ ซึ่งหมายว่าอาจจะซื้อของจากยุโรปแต่ทำไมบางส่วนดันผลิตในไต้หวัน Does this mean นะครับ อันนี้คงหมายถึงจุดๆๆนะครับ There will be more payment I have to do นะครับ นี่คงหมายความว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายที่ผมต้องจ่ายเพิ่มใช่ไหมนะครับที่เราสั่งเป็นการตำหนิแบบหนึ่ง หรือ Do you really expect me to believe in this policy คุณคาดหวังใช่ไหมว่าผมจะต้องเชื่อในนโยบายนี้นะครับก็เป็นรูปแบบการตำหนิซึ่งก็พูดได้ว่าค่อนข้างที่จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับ คือเป็นการตำหนิแบบขอคำอธิบายนะครับทีนี้ลองมาดูแบบฝึกหัดที่2มากครับ practice 2 มีภาพมาให้ดูครับทั้งหมด 8 ภาพนะครับ แล้วก็เป็นภาพของเป็นข้อมูลของสถานการณ์ว่าจากภาพมันน่าจะอยู่ในลักษณะของการตำหนิในหัวข้อใดอันนี้ไม่ยากนะครับ ก็ลองศึกษาดูจากตัวเอกสารนะครับ แล้วเลือกภาพทั้งหมด8ภาพด้านล่างได้เลยนะครับ ถัดมาครับ เมื่อมีการตำหนิมันก็จะมีการ apologies นะครับ คือการขอโทษนะซึ่งบางครั้งคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ตำหนิเอง แต่บางครั้งคุณอาจจะต้องเป็นคนที่รับการตำหนิ การขอโทษปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ย ซึ่งมันแนวโน้มว่ามันทำไปให้ผู้อื่น กระทบกระเทือนจิตใจเขานะครับ หรือนำความยุ่งยากมาสู่เขาเนี่ยมักจะใช้ลักษณะอย่างนั้น มันมีรูปแบบของการอขออภัย 2 รูปแบบก็คือทางการและไม่เป็นทางการนะจะคล้ายๆกับเรื่องอื่นๆก็คือมี informal และ formal apology แบบแรกครับ informal ปกติแล้วคือเป็นลักษณะของการขอโทษระหว่างเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะซึ่งเราพิจารณาแล้วว่าเขาเป็นอยู่ในรุ่นเดียวกับเรานะครับ สามารถทำการขอโทษได้โดยใช้โครงสร้างซึ่งมันพูดได้ว่ามันน่าจะประมาณ 4 steps นะครับ 4 ขั้นตอนในการขออภัย แน่นอนครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการกล่าว sorry นั่นเอง I'm so sorry เสียใจจริงๆนะครับ I'm very sorry เสียใจมาก I'm really sorry นะครับเสียใจจริงๆ และ I'm terribly sorry นะครับ เสียใจอย่างสุดซึ้งอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ เสียใจเรื่องอะไรครับ Step 2 Giving a reason for your apologizing ให้เหตุผลว่าทำไมคุณจะต้องขอโทษนะครับ I'm so sorry, I didn't know about that. ขอโทษนะผมไม่ทราบจริงๆนะไม่ทราบเรื่องอะไรก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทั้งคู่ต่างทราบแล้วทั้งผู้ขอโทษและผู้ถูกขอโทษนะครับ I am very sorry I'm late นะครับขอโทษครับผมมาช้า My car got an accident รถของผมได้รับอุบัติเหตุนะครับเขาบอกเหตุผลมา I'm sorry, I really didn't mean that นะที่เป็นสำนวนตัวหนึ่งนะครับ didn't mean หมายถึงว่าไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ I'm sorry, I really didn't mean it. I'm sorry I broke your favorite jug อันนี้ก็บอกตรงๆขอโทษครับที่ทำเหยือกสุดโปรดของคุณแตกนะครับ I'm sorry I lost your mobile phone นะขอโทษทีที่ทำโทรศัพท์ของคุณหายนี่เป็น steps 2 นะครับคือขอโทษเสร็จแล้วก็ขอบอกว่าทำไมต้องขอโทษนะครับ Step 3 ครับ making a promise to avoid doing that again นะครับทำการสัญญาว่าคุณจะหลีกเลี่ยงการกระทำนั้นเพื่อคือสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบค่อนข้างจะง่ายครับ I promise I will not be late again นะผมสัญญาผมจะไม่มาช้าอีกแล้ว ซึ่งนี้คุณต้องเลือกใช้นะครับว่าจะ will not ตามด้วยกริยาอะไร หรืออันที่สองอันนี้ใช้เป็นแบบกว้างๆเลยครับ I promise it will not happen again ผมสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะหรือ I give you my words, I will not forget it ผมให้คำมาคุณเลยให้คำสัญญาคุณเลยนะครับ ว่าผมจะไม่ลืมมันนะคุณก็ไปประยุกต์ใช้ได้ครับ โครงสร้างนี้เอามาประมวลการ 3 ตัวและเป็นประโยชน์ที่บอกถึงการสัญญาว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกได้ และท้ายสุดครับ อันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะครับ เมื่อคุณขอโทษนะครับ บอกเหตุผลขอโทษการสัญญาจะเกิดขึ้นปกติเขาควรจะเสนอที่ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อไถ่โทษในความผิดพลาดของตัวคุณเองนะครับตัวอย่าง I will buy you a new one ซื้อให้ใหม่ซึ่งอาจทำให้เขาสักอย่างหนึ่งหายหรือเสียนะ I will help you fix it นะครับผมจะช่วยคุณซ่อมมันแล้วกันนะ I will stay late to finish the report นี่หมายความว่าไงครับจะอยู่ดึกเลยทำงานให้เสร็จทำรายงานให้เสร็จแสดงว่าอาจจะลืมทำรายงานหรือทำรายงานของเพื่อนเปื้อนนะครับ หรือ let me do it for you ขอผมทำให้คุณแล้วกันทำอะไรก็แล้วแต่อาจอยู่ในสถานการณ์ที่เข้าใจตรงกันได้นะครับ และแน่นอนครับถ้ามีการขอโทษจากใครสักคนนะครับวิธีแบบแรกคือการยอมรับการขอโทษซึ่งปกติแล้วคุณก็ควรจะยอมรับนะครับ ซึ่งวิธีการพูดมีอะไรบ้าง That's okay นะครับ That's alright ไม่เป็นไร It doesn't matter นะครับ Don't worry about it. Don't mention it. No problem ทั้งหมดล้วนแต่แปลว่าคือไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องพูดถึงมันหรอกนะครับไม่เป็นไรนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ Dialogue 1 I'm sorry to have to say this, but the book I get today is not what I ordered last week. Could you get me the one I want, please? ผมเสียใจที่ต้องพูดสิ่งนี้ครับ แต่หนังสือที่ผมได้วันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผมสั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณสามารถเอาเล่มที่ผมต้องการมาให้ได้ไหมนะครับ ลูกค้าตอบว่าครับ I'm really sorry for this mistake.
ผมเสียใจจริงๆครับสำหรับความผิดพลาดนั้น It will not happen again. มันจะไม่เกิดขึ้นอีก I will get you the right one now. ผมจะไปเอาเล่มที่ใช่เล่มที่ถูกต้องให้คุณเดี๋ยวนี้เลย Thank you. I appreciate your help. นะครับขอบคุณมากครับ ผมประทับใจความช่วยเหลือของคุณมาก Dialogue 1นะครับ Dialogue 2ครับ I'm sorry to have to say this, but you are late and I missed my flight. ผมขอโทษที่พูดสิ่งนี้ครับ แต่คุณมาช้ามากแล้วทำให้ผมตกเครื่องแล้วตกเครื่องบินเลยนะ I'm really sorry for being late. ผมเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงๆที่มาช้านะครับ There was a bad traffic jam out there นะครับ มีการจราจรที่แย่มาด้านนอกนะ I promise I will leave earlier. และผมสัญญาว่าผมจะออกจากบ้านเร็วกว่านี้นะ And I will not be late again. และจะไม่มาช้าอีกแล้ว Let me check in the hotel for you while you are waiting for your next flight. ผมจะไปเช็คอินโรงแรมให้คุณแล้วกันในขณะที่คุณกำลังรอ flight ถัดไปของคุณนะครับ That's alright นะฮะ That's alright นะครับก็โอเค ไม่เป็นไรนะครับ That's alright. Practice 3 ครับ How would you apologize this mistake นะครับ apology อะไรบ้างนะครับ มีภาพมาให้ดู 1 2 3 4 นะครับ 5 6 6 สถานการณ์ครับ คุณควรจะขอโทษอย่างไรดีรวมทั้งเหตุผลแล้วก็ redeem นะครับ ลองใช้จินตนาการแล้วแต่งประโยคมาดูนะครับ หลังจากนั้นครับคุณจะได้รับการ์ดซึ่งจะปฏิบัติในชั้นเรียน ซึ่งให้ทำการแต่งประโยคในการตำหนิในสถานการณ์ต่างๆนะครับโดยแต่งปากเปล่าแล้วหลังจากนั้นครับนำประโยคที่คุณได้ใน practice 3 คือที่เป็นการ์ดที่แจกนะครับ ลองสร้างการขอโทษนะครับ ซึ่งชูการ์ดและให้เพื่อนทำการขอโทษที่สอดคล้องกับการ์ดของคุณนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกโน้ตถ้าคุณพบว่าอาจช่วยให้คุณสามารถทำการขอโทษได้อย่างเหมาะสมด้วยนะครับ ถัดมาครับ formal apology ครับการขอโทษอย่างเป็นทางการนะการเป็นทางการก็คืออะไรที่มันจะเป็นเรื่องราวมากขึ้น นั่นคือเป็นลักษณะการเขียนนั่นเองนะครับปก